Y G baby, Y G baby, uh.
Next Monster เป็นไอดอลสมาชิก ห้า คนหรือไม่ มีคลิปทีเซอร์ใช้โลโก้ วาย จี ปล่อยออกมา ประเด็นนี้ วาย จี มาตอบแล้ว เรื่องนี้มีพิรุธแรงมาก เมื่อวานนี้ก็มีการทำข่าวของสำนักข่าวเกาหลี ว่าตอนนี้มีวิดีโอแพร่ระบาดบนโซเชียลมีเดีย โดยอ้างว่าเป็นบอยกรุ๊ปวงใหม่ของ วาย จี ซึ่งวิดีโอทั้งหมดที่อัปโหลดไปยังช่อง YouTube Next Monster Official มีทั้งหมด แปด รายการ วิดีโอของช่องนี้นะคะมีโลโก้ วาย จี Official อยู่บนปกคลิป และหลายคนคิดว่าวิดีโอนี้สร้างโดย วาย จี จริงๆ แต่ทาง วาย จี ก็ได้ออกมาปฏิเสธแล้ว ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดกับช่องนี้ ซึ่งช่อง YouTube นี้มีการตั้งชื่อโดยใช้คำว่า Official มีการใส่โลโก้ของ วาย จี แถมยังสร้างคลิปตัดต่อ และดูเหมือนว่าจะเป็นการเจน เอ ไอ ขึ้นมาด้วย มีความพยายามอย่างมากในการที่จะทำให้คนในโซเชียลเข้าใจผิดว่า Next Monster จากค่าย วาย จี เป็นวงบอยกรุ๊ปที่มีสมาชิก ห้า คน โดยมีการลงคลิปใน YouTube และแคปภาพมาลงใน X ซึ่งมียอดดูในโพสต์นี้นะคะถึง สามจุดห้า ล้านวิว คนก็เริ่มเกิดความสงสัยว่ามันเป็นข้อมูลจริงหรือไม่ โพสต์นี้มีมูลความจริงไหม แต่ วาย จี ก็ได้ออกมาตอบแล้วนะคะว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องทางการของ วาย จี และเรายังคงหารือกันอยู่ว่า Next Monster จะกลายเป็นวง Girl Group หรือวง Boy Group พอ วาย จี ตอบมาแบบนี้ ก็แทนที่จะได้คลายความสงสัย แต่กลายเป็นว่าไม่สงสัยเรื่องช่องปลอมแล้ว แต่สงสัยเรื่องที่ วาย จี บอกว่ายังหารือกันอยู่ว่า Next Monster จะกลายเป็น Girl Group หรือ Boy Group กันแน่ วาย จี พูดจริงหรือสับขาหลอกแฟนๆ หลอกว่ายังไม่ได้ฟันธงเลือก Next Monster แต่จริงๆอาจจะตัดสินใจไปแล้วหรือเปล่า แกล้งหลอกแฟนๆไหม เพราะตอนนี้เนี่ยแฟนๆตึกดำนะคะ ต่างก็คิดกันไปแล้วว่า Next Monster ที่หยางบอกว่าจะเปิดตัวในปีนี้เนี่ยน่าจะเป็น Boy Group เพราะคนที่ไปเที่ยวแถวนั้นแถวตึก วาย จี นะคะ ก็มักจะเห็นเด็กผู้ชายเดินเข้าออกตึก วาย จี แทบทุกวัน นานๆทีนะถึงจะเห็นเป็นเด็กผู้หญิง ขนาดในคอนเสิร์ตของศิลปิน วาย จี ก็ยังเห็นเด็กผู้ชายเดินเข้าฮอลล์ไปดูคอนพร้อมกับสตาฟอยู่หลายครั้ง และหลังๆมานี้แฟนๆก็ต่างบอกกันว่าเด็กฝึกที่เดินเข้าออกตึก วาย จี เนี่ยก็มีแต่คนสูงๆหุ่นดี แต่งตัวเท่มาก ดูปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเด็กตึกดำแน่ๆ ลักษณะพร้อมเดบิวต์มากเลย ปักใจเชื่อกันไปแล้วว่า Next Monster จะต้องเป็นบอยกรุ๊ปแน่นอน แต่พอ วาย จี มาตอบว่ายังหารือกันอยู่แบบนี้เนี่ย พวกเราก็ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว เอาไงกันดีล่ะทีนี้ หรือ วาย จี จะตอบแบบแกล้งๆ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยอาจจะมีการเปิดตัว หรือทำอะไรสักอย่างในเร็วๆนี้ก็ได้ ก็มีหลายคนสงสัยว่า วาย จี เริ่มเล่นเกม เตรียมการเปิดตัวน้องใหม่แล้วหรือเปล่า การมาตอบนักข่าวมาให้ข่าวแบบนี้เนี่ย เป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือไม่ ได้แต่สงสัยและก็ต้องจับตากันต่อไปว่า วงใหม่ของ วาย จี จะเป็น Boy Group หรือ Girl Group จะเป็นวงสไตล์แบบไหน จะมีการเปิดตัวโดยใช้รายการมานำเสนอสมาชิกวง หรือเปิดตัวพร้อมเดบิวต์ไปเลย ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ ก็รอเอ็นดูเด็กๆกันนะ ถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำ อยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ